ตอนที่ 71 สร้อยมรกต ภาพมัวในกระจกนั้น คนในจินหลิงต่างก็เห็นกันหมด มองเห็นพิธีแต่งงานที่ยิ่งใหญ่และสวยงามมาก ในขณะที่ทุกคนต่างพากันอิจฉานั้น ทุกคนต่างก็พากันคาดเดาไปต่างๆ นานา ว่าชายหญิงที่อยู่ในนั้น พวกเขาเป็นใครกันแน่ และทั้งสองคนก็ดูลึกลับมาก งานแต่งของพวกเขานั้น มีแค่พวกเขาสองคน เพื่อนสักคนก็ไม่มี แถมพยานรักของพวกเขาเองก็ไม่มีเลย บนเวทีคริสตัลนั้น เย่เฉินได้จับมือของเซียวชูหรันไว้ พลางหยิบเอาสร้อยที่เตรียมไว้ออกมา ชูหรัน นี่คือของขวัญวันครบรอบวันแต่งงานของเรา หวังว่าเธอจะชอบนะ เซียวชูหรันหันไปมองสร้อยมรกตที่ทอแสงระยิบระยับ พลันพูดขึ้นอย่างสงสัย นี่คงไม่ใช่สร้อยของร้านซุยเกอซวนหรอกนะ เย่เฉิน คุณไปเอามาจากไหน ในขณะที่เธอพูดออกมา ในใจเธอก็รู้สึกตกใจอย่างมาก หรือว่าเย่เฉินจะเป็นเศรษฐีลึกลับคนนั้นจริงๆ ไม่อย่างนั้นสร้อยมรกตเส้นนี้จะตกมาอยู่ในมือเขาได้ยังไง แต่ว่ามันดูเป็นไปได้ยาก เย่เฉินเป็นใครนั้น เธอเองก็รู้ดีแก่ใจ เขาจะกลายเป็นเศรษฐีรวยล้นฟ้าไปได้ยังไง ดูจากเขาแล้วยังห่างไกลจากคำนั้นอยู่มาก ตอนนี้เย่เฉินดูออกว่า เธอกำลังสงสัย ในใจก็อยากจะบอกออกไป อยากจะบอกว่าตัวเองเป็นใคร อยากจะให้เธอได้รู้ว่าเขาเป็นลูกหลานของเย่เย่นจริง เป็นคนที่ต้องสืบทอดตระกูลเย่คนต่อไป แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็พลันนึกถึงเรื่องที่สำคัญขึ้นมาได้ ว่าตอนนี้ตระกูลเย่อยู่ในสถานการณ์แบบไหน เขาเองนั้นรู้ดี ในความทรงจำของเขานั้น ตอนที่เขายังเด็กก็เจอแต่ลุงกับน้า หรือพูดได้ว่าในตระกูลเย่รุ่นนั้นไม่ได้มีแค่พ่อคนเดียว ในเมื่อไม่ได้มีแค่พ่อเขาคนเดียว อย่างนั้นก็หมายความว่าเหล่าลุงกับน้าก็ต้องมีลูกหลานอยู่อีก และต้องมีใครสักคนที่ต้องการจะกำจัดเขาแน่ ถ้าหากว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจ และยังไม่สามารถจะปกป้องเธอจากอันตรายพวกนี้ได้ การบอกสถานะตัวเองออกไปนั้น เกรงว่าจะเป็นการทำให้เซียวชูหรันต้องตกอยู่ในชะตากรรมที่เลวร้าย การแย่งชิงมรดกภายในครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เย่เฉินไม่ยอมที่จะให้คนรักของเขาต้องมาตกอยู่ในอันตรายเพราะตัวเขาเอง พอคิดได้แบบนั้น เย่เฉินก็ทำเป็นพูดขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อน สร้อยเส้นนี้ถึงจะเหมือนกับสร้อยของร้านช่วยเกอซวน แต่ว่าเส้นนี้ผมสั่งให้คนทำขึ้นมาโดยเฉพาะ ถึงจะบอกว่าคุณภาพนั้นใช้ได้ แต่ก็ยังห่างกับของร้านช่วยเกอซวนอยู่มาก และทั้งหมดก็ใช้ไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน พูดไปพลางหันไปถามเซียวชูหรัน ชูหรัน คุณคงไม่รังเกียจใช่ไหม เซียวชูหรันถอนหายใจอย่างโล่งอก ถ้าแบบนี้ก็น่าเชื่อขึ้นมาหน่อย ดังนั้นเธอจึงหัวเราะแล้วพูดขึ้น คนโง่ ฉันจะไปรังเกียจได้อย่างไร คุณทำเพื่อฉันมาโดยตลอด จนฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว เย่เฉินรีบเอาสร้อยในมือ สวมใส่ให้เธอทันที แล้วเขาก็หันไปจ้องมองเธออย่างอ่อนโยน และจริงใจ พลางพูดขึ้น ชูหรัน ตลอดเวลาที่เราได้แต่งงานกันมา3 ปี ผมทำให้คุณต้องลำบากมามาก แต่ต่อจากนี้ผมขอรับประกันว่า จะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้อีก เซียวชูหรันพยักหน้าลงอย่างซึ้งใจ ในตอนนี้เธอรู้แล้วว่าสามีของเธอคนนี้นั้น สามารถที่จะเชิดหน้าชูตาขึ้นมาได้แล้ว หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จสิ้น เย่เฉินก็พาเธอออกมาจากที่นั่นอย่างเงียบๆ ทุกคนที่อยู่ด้านนอกต่างรู้สึกไม่พอใจ ทำไมพวกเขาถึงออกไปเร็วขนาดนี้ พวกเขาออกมาทำให้ทุกคนรู้สึกอิจฉาตาร้อน แล้วก็จากไปงั้นเหรอ?